อนซี้กำลังกินข้าวก็ไม่น่าจะมีอะไร
อ่า
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ
เอานั่นนั่นของเพื่อนนะเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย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 โอ้โหไอ้นี่ทุกวันเลยนะเว้ยไม่เคยคิดซื้อกินเองมั้งไงไง
โอ้ยจะซื้อทำไม ก็มีของเพื่อนให้กินเนี่ยเองนี่พูดมาก
เอาเอา
นี่กินให้หมดเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมัน
โอ้ยระวังให้ดีนะ
หืม
ถ้าวันไหนเองซื้อนะข้าเลยจะกินเองให้หมดเลย
ไม่มีวันหรอกเว้ยเพราะข้าไม่เคยซื้อ
นั่นมันมีเหตุผลตลอดเลยดูมันคนอย่างเงี้ยดูสิดูเหลือเนี่ยมันยังถือกลับบ้าน
เฮ้ยเพื่อน อันแน่นี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำนี่หว่า
เออแล้วทำไมอ่ะ
โถมันเยอะเกินไปแบ่งให้ข้ามั่ง
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่
อืม เอ็งจะถือไปทำไมให้มันหนักวะโอ้โห แบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เอาทุกอย่างเลยนะดูดิของเพื่อนน่ะมันเอาหมดอ่ะ
เออเนี่ยดีแล้วเบากำลังดีเพื่อน
แน่
ใจไปเพื่อน
อือไอ้ดาดาน
อะไรวะ
นั่นแน่ ไหนบอกไม่เคยซื้อไง
เฮ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อไม่อย่านะไม่ใช่ชาเขียวกินไม่ได้น้ำยาล้างห้องน้ำเฮ้ย
วันนี้เองซื้อแล้ว เฮ้ยอย่ากินไม่ไม่ต้องมาห้ามเพียงกินข้าวได้วันนี้อ่ะข้ากินเองให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
อย่าอย่าอย่าวาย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 
น้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไร
น้ำยาล้างห้องน้ำก็ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่เคยซื้อ
ฮะมาแล้วแล้ว
ล้าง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 เฮ้ยจะจะบ้าตายเฮ้ยจะแก้แค้นใครเนี่ยต้องดูดวงก่อนดวงเลวเนี่ยสู้มันไม่ได้เห็นไหม